เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า เล่มที่สี่ บทที่ยี่สิบหก ตอนที่หนึ่ง วิธีการช่วยเหลือของสวสตอนที่มาเกิดบนโลก นีน ถ้าอย่างนั้นสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงก็ใช้ชีวิตเติบโตไปเรื่อยๆ เหมือนกับมนุษย์คนอื่นๆ พอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วจึงจะค่อยเริ่มช่วยเหลือผู้อื่นให้ตื่นขึ้นใช่ไหมครับ พระเจ้า บางทีก็ก่อนหน้านั้น นีน พวกเขาเริ่มช่วยเหลือคนอื่นตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยเหรอครับ พระเจ้า ใช่ บางครั้งนะ นีน แล้วทำไมพวกเขาถึงไม่โดดเด่นเลยล่ะครับ พระเจ้า อันที่จริงพวกเขาโดดเด่นนะ แทบจะเรียกได้ว่าโดดเด่นจนเป็นเรื่องปกติ เพราะพวกเขาทำให้ผู้อื่นประหลาดใจในสิ่งที่รู้และสิ่งที่พูดออกมา แต่จุดมุ่งหมายเพียงหนึ่งเดียวของสวสก็คือ การทิ้งข้อมูลไว้ในลักษณะที่บ่งบอกถึงอุดมคติอันสูงส่งอย่างลงลึกในรายละเอียด เพื่อให้อารยธรรมที่กำลังพัฒนาสามารถนำไปใช้เพื่อเสริมสร้างค่านิยมและความเชื่อของผู้คนในวัฒนธรรมนั้นต่อไปได้ นีน พวกเขาทำยังไงครับ ผมหมายถึงพวกเขาใช้วิธีการใดในการทิ้งข้อมูลเหล่านั้นเอาไว้ ช่วยบอกผมทีว่าตอนที่สวสมายังโลก พวกเขาช่วยเหลือพวกเราอย่างไร พระเจ้า สวสพูดคุยกับผู้คน ช่วงต้นชีวิตก็คุยกับผู้อาวุโสกว่าเป็นครั้งคราว ชีวิตในช่วงต่อมาก็คุยกับเหล่าญาติสนิทมิตรสหาย และคนในว่านวงเดียวกัน ด้วยการนำเสนอข้อมูลที่ปลุกเร้าความสนใจ ซึ่งน่าสนใจเสียจนผู้ฟังไม่อาจลืมเลือนได้ ในบางกรณีข้อมูลดังกล่าวก็ถูกผู้คนจดจำได้ เป็นเวลาหลายศตวรรษ พวกเขายังประพฤติตนเป็นแบบอย่างว่าชีวิตของผู้ที่ตื่นแล้วควรเป็นอย่างไร นี่คือการสร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับวัฒนธรรมนั้นๆ ซึ่งสาระสำคัญในเรื่องนี้ก็คือการส่งสารเหล่านั้นออกไปอย่างไร ซึ่งสวสบางคนก็ทิ้งงานเขียนเอาไว้เพื่อเพิ่มแนวคิดหรือวิสัยทัศน์ให้กับค่านิยมและความเชื่อของผู้คนในหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่นวนิยาย กวีนิพนธ์ ไปจนถึงภาพยนตร์ที่ให้ความบันเทิง ที่ซึ่งพวกเขาได้ใส่ความจริงอันยิ่งใหญ่แฝงไว้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้น นีน ความจริงเช่นใดครับ ผมว่าผมพร้อมแล้วที่จะได้รับรู้ว่าเผ่าพันธุ์ที่ตื่นแล้วนั้นมีความคิดยังไง ขอตัวอย่างด้วยครับ พระเจ้านี่เป็นแค่บางส่วนนะ เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร จงเมตตาแก่ผู้ที่ทำร้ายเธอเสมอ โดยไร้ซึ่งการตอบโต้ใดๆ ทั้งกาย วาจา ใจ ต่อไปเป็นความคิดเห็นจากแอดมินนะคะ การแปลในข้อความสุดท้ายนี้ คุณอุดมเกียรติคือพยายามแปลออกมาให้เป็นแนวพุทธหน่อย เพราะจะเกี่ยวเนื่องโยงไปถึงโพสต์ต่อไปด้วยจากแอดมินนะคะ บทที่ ยี่สิบหก ตอนที่สอง ตัวอย่างคำสอนแนวคิดของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ นีน เอ่อ ฟังดูผมจะใช้คำว่าอะไรดี เป็นแนวคิดที่ก้าวหน้ามากๆละกันครับ มนุษย์คนไหนก็ตามที่พูดอะไรแบบนั้นออกมา คงไม่มีใครสนใจจะรับฟังหรอกครับ เพราะคำพูดเหล่านั้นคงถูกมองว่าเป็นแนวคิดที่อยู่นอกกระแสหลัก ทำให้ถูกปล่อยปละละเลย พระเจ้า เธออย่าเพิ่งแน่ใจนัก เพราะแนวคิดดังกล่าวได้ถูกนำมาใส่ไว้ในวัฒนธรรมของเธอ โดยที่มิได้ถูกปล่อยปละละเลยแต่อย่างใด ทั้งยังได้รับการยกย่องเชิดชูอีกด้วย มีบุรุษนามว่าพระพุทธเจ้าได้เคยกล่าวแก่เหล่าภิกษุสงฆ์ของเขาเอาไว้ว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม้พวกเธอจะถูกจู่โจมและถูกปล้นสะดมโดยเหล่าโจรก็ตามที ผู้ใดที่บังเกิดความขัดเคืองใจ ย่อมไม่อาจดำรงไว้ซึ่งคำสอนของตถาคตได้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย แม้ในสภาพเช่นนี้ พวกเธอพึงฝึกตนดังนี้ว่า จิตของเราจะไม่ถูกกระทบด้วยสิ่งนี้หรือในเรื่องนี้ เราจะไม่เปล่งวาจาชั่ว วจีทุจริต เพื่อโต้ตอบใดๆ เราจะดำรงตนไว้ซึ่งความเมตตากรุณา ด้วยจิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และเราจะไม่ปล่อยให้ความเกลียดชังเข้ามาครอบงำจิตใจ ในทางตรงกันข้าม เราจะดำเนินชีวิตด้วยการคำนึงถึงบุคคลเหล่านั้นด้วยความเมตตา ความรักสากล พวกเขาเหล่านั้นและโลกทั้งโลกคือเป้าหมายแห่งความเมตตาของเรา ความเมตตาที่เติบโตขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สูงส่ง และไร้ขอบเขต เราจะสาธยายและเผยแพร่ความเมตตาเหล่านี้ ที่ไร้ซึ่งความเกลียดชังและความประสงค์ร้ายแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดูกรภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพึงฝึกตนอย่างนี้เถิด และบุรุษที่มีนามว่าเยซูไม่ใช่หรือที่กล่าวว่า จงรักศัตรูของท่าน จงอวยพรผู้ที่สาปแช่งท่าน จงทำตัวดีแก่ผู้ที่เกลียดชังท่าน และจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่รังแกท่านและข่มเหงท่าน และเขาก็ยังพูดอีกว่า หากมีผู้ใดตบแก้มขวาของท่าน จงยื่นแก้มซ้ายของท่านให้เขาตบด้วย ไม่ใช่หรือไง บทที่ยี่สิบหก ตอนที่สาม ความจริงก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำ ไม่ว่ามันจะมาจากแหล่งใดก็ตาม นีน นี่พระองค์กำลังกล่าวว่าพระพุทธเจ้าและพระคริสต์คือสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงจากต่างมิติงั้นหรือครับ พระเจ้า ฉันแค่กำลังบอกว่าแนวคิดเหล่านี้ไม่ได้เป็นที่ยอมรับหรือนำไปประพฤติปฏิบัติกันอย่างกว้างขวางในสังคมของมนุษยชาติในขณะนั้น นีน กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังครับ พระเจ้า หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ใครก็ตามที่พูดถึงแนวคิดเหล่านั้น เป็นเพราะพวกเขาได้รับแรงบันดาลใจ นีน ตกลงว่าพระพุทธเจ้าและพระคริสต์ใช่หรือไม่ใช่สวสกันแน่ครับ พระเจ้า มันไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะไปชี้เฉพาะว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือไม่ว่าใครก็ตามในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง ผู้ที่มาถือกำเนิดเป็นมนุษย์บนโลกหรือไม่ เพราะในความเป็นจริงแล้ว พวกเธอทุกคนคือหนึ่งเดียวกัน นีน ที่ผมถามแบบนั้นก็เพราะในกลุ่มคนที่กำลังฟังบทสนทนาของเราอยู่ในขณะนี้ อาจมีบางคนที่คิดว่าพระองค์กำลังบอกเป็นนัยๆว่าเหล่าบรมครูผู้ยิ่งใหญ่ นักปราชญ์และผู้นำสารทั้งหลายในอดีต ไล่มาตั้งแต่เล่าจื้อถึงโซเครติสถึงพระพุทธเจ้ามาจนถึงพระคริสต์ จากลินเดการ์ดแห่งบิงเงนเป็นนักปราชญ์สู่จูเลียนแห่งนอริสผู้นำสารในอีกสองร้อยปีต่อมา ยังมีเหล่าบุคคลต้นแบบและเหล่าคุรุชายหญิงทั้งก่อนและหลังบุคคลเหล่านั้น ทุกคนล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงจากมิติอื่น นี่ใช่สิ่งที่พระองค์กำลังบอกหรือเปล่าครับ พระเจ้า เธอเห็นไหมว่ามันทำให้เธอไขว้เขวไปจากสารของพวกเขามากเพียงใด มันเหมือนกับว่าความมหัศจรรย์และความรุ่งโรจน์ในการทำตัวเป็นแบบอย่างของพวกเขา ความเข้าใจอันลึกซึ้งและภูมิปัญญาที่มาจากถ้อยคำของพวกเขา ได้รับการพิจารณาไปในทางที่ไม่สมควร ไม่ว่าพวกเขาจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง หรืออาจเป็นพวกเขาเองที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากมิติอื่น และมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อให้ความช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ของเธอ แล้วมันสำคัญตรงไหน ทำไมแหล่งที่มาของสารหรือแนวคิดเหล่านั้นถึงได้กลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าเนื้อหาสาระที่พวกเขาสื่อออกมาล่ะ การที่สวสมอบความช่วยเหลือด้วยการให้แรงบันดาลใจกับเธอ เพื่อให้เธอวิวัฒน์ไปข้างหน้า ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เธอมาตั้งคำถามถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว แต่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เธอสรรสร้างอนาคตอันรุ่งโรจน์ของทั้งตัวเธอและเผ่าพันธุ์ของเธอต่างหากล่ะ และความจริงก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำไม่ว่ามันจะมาจากแหล่งใดก็ตาม บทที่ ยี่สิบหก ตอนที่สี่ การพยายามช่วยเหลือมนุษยชาติของสวส จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ หากท้ายที่สุดแล้วมันทำให้มนุษย์ต้องคอยแต่รอรับความช่วยเหลือจากพวกเขา จนไม่คิดที่จะช่วยเหลือตนเอง นีน และเรื่องอดีตของพวกเราเอาไว้ก่อน ตอนนี้ผมอยากรู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง มาเกิดเป็นมนุษย์อยู่บนโลกของเราในยุคปัจจุบันนี้หรือเปล่าครับ พระเจ้า เช่นเดียวกัน มันไม่เกิดประโยชน์อะไรใดๆในการตอบข้อสงสัยนี้ หากฉันตอบว่ามี เธอก็คงอยากรู้ในทันทีว่าเขาคือใคร หากฉันตอบว่าไม่มี ไม่ใช่ในห้วงเวลานี้ เธอก็จะถามต่อว่า แล้วครั้งล่าสุดที่สวสมาเกิดคือเมื่อไหร่ และเขาเป็นใคร ไม่ว่าจะในกรณีไหน การไประบุตัวตนของใครก็ตาม ในหมู่ของพวกเธอไม่ว่าจะในอดีตหรือในปัจจุบันว่าเป็นตัวตนที่มาจากเผ่าพันธุ์ที่ตื่นขึ้นแล้วจากมิติอื่น อาจทำให้สารที่สำคัญมากบางอย่างของพวกเขาที่ผู้คนพอจะยอมรับได้บางสารถูกละเลย เพราะไปให้ความสำคัญกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแทน เช่น เขาคือสวสเป็นต้น หรือในทางกลับกัน ผู้คนอาจยกย่องเชิดชูพวกเขามากจนเกินไป มากเสียจนเลือกที่จะเชื่อในทุกๆคำที่พวกเขาพูด หรือเขียนออกมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา จนหลงลืมไปว่าแท้ที่จริงแล้ว คนที่เธอควรเชื่อมากที่สุดคือตัวของเธอเอง นีน เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ ทีนี้ พระเจ้าก็ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น การพยายามช่วยเหลือมนุษยชาติของสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ หากท้ายที่สุดแล้วมันทำให้มนุษย์คอยแต่รอรับความช่วยเหลือจากพวกเขา จนไม่คิดที่จะช่วยเหลือตัวเอง ต่อไปเป็นความคิดเห็นของทางแอดมินนะคะ นี่ทำให้ผมนึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่า เราเป็นได้แต่เพียงผู้ชี้ทางเท่านั้น หากเธอต้องการบรรลุผลสำเร็จ เธอต้องทำเอาเอง กับอัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนขึ้นมาเลยครับ มันลึกซึ้งจริงๆ จากแอดมินนะคะ แผนการก็คือช่วยให้มนุษย์ได้ตระหนักรู้ว่าแท้จริงแล้วพวกเขาคือใคร ไม่ใช่ช่วยให้มนุษย์ตระหนักรู้ว่าคนอื่นๆนั้นคือใคร นีน โอเคครับ เพราะศาสนาของพวกเราได้ทำสิ่งนั้นไปแล้ว พวกเราไม่จำเป็นต้องทำซ้ำ พระเจ้า เธอไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ เป้าหมายที่แท้จริงของภารกิจที่สวสได้รับมอบหมายให้มาช่วยเหลือมนุษยชาตินั้น ไม่ใช่การเข้ามาแทนที่ความมหัศจรรย์ของมนุษยชาติด้วยตัวตนของพวกเขา แต่เป็นไปเพื่อขยายความมหัศจรรย์ดังกล่าว ด้วยการมอบถ้อยคำหรือแนวคิดที่ถูกคัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดี ตรงโน้นบ้าง ตรงนี้บ้าง เพื่อให้เผ่าพันธุ์ของเธอนำไปขบคิดพิจารณาว่าจะทำตามแบบนั้นไหม ดังสำนวนที่ว่า และฉันขอเลือกใช้คำที่นุ่มนวลสักหน่อย หากเธอพบเห็นพระพุทธเจ้ากำลังเดินอยู่บนท้องถนน จงวิ่งหนีไปให้ไกลจากเขาเสีย นีน ผมไม่เคยเข้าใจสำนวนที่ว่าเลย พระเจ้า หากเขาดูเหมือนพระพุทธเจ้า เดินเหมือนพระพุทธเจ้า พูดเหมือนพระพุทธเจ้า และทำตัวเหมือนพระพุทธเจ้า เขาย่อมไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่คือตัวปลอม ที่ต้องการการเรียกร้องความสนใจ การยกย่องสรรเสริญ และความเลื่อมใสจากเธอก็เท่านั้น เพราะพระพุทธเจ้าที่แท้จริงไม่ต้องการสิ่งใดจากเธอเลย แม้กระทั่งการยอมรับในความยิ่งใหญ่ของเขา เขาปรารถนาเพียงให้เธอเกิดการตระหนักรู้ในตนเองด้วยตัวของเธอเอง บทที่ ยี่สิบหก ตอนที่ ห้า ตอนจบค่ะ การบ่งชี้ว่าใครคือสวสที่เคยมาเยือนโลกจะเป็นการทำลายเป้าหมายของคำเชิญครั้งที่สามลงอย่างสิ้นเชิง นีน ผมเข้าใจแล้วครับ นี่เป็นคำตอบที่สุดยอดมากๆ ครั้งที่สอง สำหรับคำถามที่ผมถามเกี่ยวกับตัวเอง และผู้อื่นที่ตัดสินใจเลือกในการช่วยปลุกผู้คนให้ตื่นขึ้น ซึ่งมันจะทำเราไม่หลงเข้าใจผิดว่าการแสดงตนให้ดูเหนือชั้นและยิ่งใหญ่กว่าผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องที่ควรทำ แม้อัตตาจะพยายามให้ใครสักคนทำอะไรแบบนั้น แต่การตระหนักรู้ในระดับลึกจะบอกได้อย่างชัดเจนว่านั่นไม่ใช่เป้าหมายของคำเชิญครั้งที่สาม พระเจ้าถูกแล้ว และด้วยสาเหตุอันเดียวกันนี้ การชี้ชัดลงไปว่าใครคือสวสที่เคยมาเยือนโลกไม่ว่าจะในอดีตหรือในปัจจุบัน ก็จะเป็นการทำลายเป้าหมายของการมาเยือนที่นานๆจะเกิดขึ้นสักครั้งไปจนหมดสิ้น นีน เข้าใจแล้วครับ ผมจะไม่รบเร้าให้พระองค์อธิบายถึงเรื่องนี้อีก แม้ผมจำต้องบอกว่า พระองค์กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของผมได้มากทีเดียว พระเจ้า มันจะเป็นประโยชน์กับเธอมากกว่า หากเธออยากรู้อยากเห็นในเรื่องที่ว่า แล้วเมื่อไหร่กันที่ประชากรทั้งหมดบนโลกจะตัดสินใจใช้ชีวิตแบบเดียวกับเผ่าพันธุ์ที่ตื่นขึ้นแล้วอย่างแท้จริง นั่นเป็นเรื่องที่สวสปรารถนาให้เธออยากรู้ จบบทที่ ยี่สิบหก นะคะ ขอขอบคุณเพจคุณอุดมเกียรติมาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ